สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเท่าไหร่วะ น่าจะ6 โมงมั้ง ค่ะวันนี้เราก็ จะไป เที่ยวกันนะคะ ทางนั้นที่แบบพอรถต้องแบบรอแบบนึง ก็ ไปกันเลยแล้วค่ะไป ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตรงท่ารถใช่เราอยู่ตรงท่ารถ ใช่แต่แบบมันมีรถไป 9 โมง ใช่ครับ อัปเดตสถานการณ์ก็คือ เขาเรียกว่าอะไรวะ รถเลทมั้ง แบบรอบ 11 โมงมันไม่มีแล้วก็เหลือแต่แบบรอบ 9 โมงไม่มีเหลือแต่รอบ 11 โมง แล้วเราก็ต้องแบบ มานั่งรอไอ้เชี่ยแม่ง
อันนี้คือเขาจะไม่แวะข้างทางใช่ไหมเขาจะจอดที่
ก็คือตอนนี้เรามาแวะตลาดประมาณ 20 นาทีมั้งเขาบอกว่า 20 นาทีแหละ ใช่ หัวก็คือยุ่งมาก แล้วเราก็ถึงแล้วนะคะทุกคน นี่เราถึงแล้วนะคะ บรรยากาศข้างในบ้าน
โอ้ยยอมเลยคำนี้เจ๋งว่ะ
คนเยอะเหมือนกัน
แล้วทุกคนก็เหน่อตามแป้งไงพูดออกมาเหน่อแบบไม่ได้แกล้งอะเหน่อแบบ
ไม่ดีเลยอ่ะวันนี้มาเจอทุกคน
เพื่อนเป็นหมอก็บอกมันตั้งด่าน
ฟ้าสวยมากเลยอ่ะ
ฟ้าเปิดฟ้าเปิด แล้วทำอะไรจะเจอมาริว
มันอ่านอ้อมเขาไง
ฮะ
มันพูดไม่หยุดจนลงมาเลย
ไม่ไหวละ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านพี่กะเลนะคะ แต่ว่าพี่กะเลไม่อยู่
นี่นะคะ
แล้วนี่ใครอยู่
ไม่มีคนอยู่ครับ ก็ตอนแรกที่
มันก็คือ
เขามา
เหนื่อยมาก
ทำงาน
ตอนนี้เราก็เดินมากัน นานมากที่ นาขั้นบันได แต่เรากำลังจะกลับกันเร็วนะคะหมายถึงว่ากลับไปที่พัก นี่ แล้วก็มีข้างหลังตรงนู้นเห็นไหม
ข้ามรั้วลวดหนามไป
น็อตแกะลวดหนามให้น้องรอดหน่อยดิ
เพื่อให้ลืมแต่สุดท้ายก็ไม่ลืมยังคิดถึงแต่รักวันเก่าๆฉันผิดเองเป็นฉันเพราะคืนนี้เธออยู่ไกลแต่ฉัน ยังคิดถึงแต่เธอก็เพราะใจฉันนั้นมีแต่เธอ
อันนี้เรากินอันนี้ได้ไหมคะ ได้ค่ะ มันจะ กินเลยลอง
ยังคงคิดถึงเธอเปลี่ยนไปเพียงฤดูกาล
จะกลับแล้วนะ จริงกลับจริง ฮะ9 โมงเนี่ย ไปแล้วนะ
ใกล้ชาวบ้านไม่ได้ เฮ้ยไม่มาไฟด้วย
โชคดีนะ
เดี๋ยวรอบหน้าเราเที่ยวถ้าสมมติว่าพี่จะไปเที่ยวพี่ก็บอกนะหนูจะได้ไปด้วย
ยังไม่กลับบ้านเนาะ
ยัง
เชียงใหม่ตลอดไป
ตอนนี้ค่ะกลับเราก็มาอยู่ที่แวะเสมิงอ่ะเหมือนตลาดตอนแรกเลยก็คือตลาดตอนแรกอะไรที่เขาให้มาแวะ ค่ะตอนนี้เราก็มาถึงที่ สถานีขนส่งแล้วนะคะเราก็จะกลับแล้วใช่เราก็จะกลับแล้ว ค่ะแล้วก็จะขอจบคลิป Doolaylay ไปเท่านี้ค่ะบ๊ายบาย
คืนนี้เธออยู่ไกล